กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้รหัสหลักของผมมีอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า รูบี้ซึ่ง ผมว่า ผมเอามาสุ่มตัวละครดีกว่านะครับ ซึ่งถ้า สามร้อย รูบี้เนี่ย ออกเอ่อ ออกตัวโคโรโวมาสักหนึ่งตัวผมก็จะไปสุ่มเกียร์นะ แต่ถ้าไม่ออกผมก็จัดไปเลยแบบ สองทีที่ตัวละครไปเลยกันดีกว่านะครับ ซึ่งมีตั๋วอยู่ห้าใบก็ ไปเลย ตั๋วห้าใบแรก มาดูความ ความอะไรดี ความดวงดีหรือเปล่า ความเกลือยังไง มา มาเป็น อือหือ เกลือฮะ ก็คือแบบไม่ได้นะ เดี๋ยวผมแบบเอาไงดี เอาตู้ buff หรือตู้ไม่ buff ดี ผมคิดว่าตู้ไม่ buff นี่แหละ คือแบบผมไม่รอเปิดตู้ buff ด้วยไง คือแบบผมเอาเอาสดอะเอาสดเอาจริง ผมเอาตู้นี้ดีกว่านะผม เดี๋ยวเรา กดไปเลยแบบไม่รีรอ ไม่ชักช้าอะไรทั้งนั้น มา ถ้าไม่ได้นี่ผมแบบผมรีเกมเลยนะ ผมผมออกเขาใหม่เลยนะ สามร้อยรูบี้นี่คือแบบผมเติมไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ได้มาสองร้อย สองร้อยเก้าสิบรูบี้นะครับ อือหือ อือหือ แชมเปญยังไง โอ้โห รอบแรกเกลือฮะ เดี๋ยวขอตัวไปรีเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็รีเกมนะครับ แล้วหน้าหน้าโหลดหน้าโหลด หน้าโหลดมันเป็นโอลิเวอร์ไง ซึ่งแบบ ความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลมันคิดว่า ถ้าโอลิเวอร์มาเราก็จะได้โอลิเวอร์ไงครับ ท่านผู้ชมมี trick อะไรในการสุ่มมั้งครับ คือแบบ รหัสนี้ผมเล่นมาเป็นปีแบบสองสามปีแล้วละมั้งครับ แต่คือแบบตัวโคลาโบผมไม่มีเลยอะ คือแบบมีแต่ตัวแบบโคลาโบกากๆนะครับ มีเอเลนอะไรเนี่ย เออคือแบบดวงไม่ดีเลยฮะ รหัสนี้ เรามาต่อเลยนะครับ อีกสามร้อยรูบี้แล้วก็ในกากด้วย มา เอาตู้ buff ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อแบบให้โอลิเวอร์มานั้นเรากดแบบกดเรียกก่อน กดคาถาเรียกโอลิเวอร์นะผมมา มาโอลิเวอร์ กดยกเลิกไปหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วยังไงฮะ เรายืนรอสักแป๊บหนึ่ง และกดไปฮะ กดหน้าจอย้ำๆ มา มาเป็นยังไง กดหน้าจอย้ำๆไปฮะ อือหือ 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 <laughs> หัวใจจะวายท่านผู้ชม ความเกลือนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยว มีสี่สิบรูบี้จัดเกียวเลยแบบป้าข้างละ มา อื้อหือ เรียบร้อยฮะ ทำไมรหัสของผมมันเกลือได้ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวสุ่มกบได้มีครบร้อยอันพอดีนะ เออทำไมผมสุ่มไม่เคยได้เลยครับ ผมแบบผมท้อนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป